ฟังไม่ทันก็ไม่ต้อง
อ้าว พร้อมนะครับ เรามาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของทฤษฎีบทพีทาโกรัสกันต่อเนาะ
นี่นะคะดู
อ่า อันนี้ไปเจอโจทย์ อันนี้เป็นแบบหัดท้ายบทนะครับ เอ่อได้หนังสือไปใช่ไหม
Now ask and answer question
มีหนังสือนะครับ ถ้ามีหนังสือเปิดหน้า สี่สิบเอ็ด
Class at the same time. Shout snap อืมไม่ต้อง เพราะว่าเดี๋ยวเปิดเทอมมาครูให้พวกเธอสร้างตาราง
เปิดหน้า สี่สิบเอ็ด นะครับ
เป็นภาษาอังกฤษ แต่คุณยังไม่ได้ตารางสอน
หนังสือแจกไปทุกคนใครที่มาซื้อหนังสือ
เดี๋ยวเปิดเทอมค่อยทำทีนี้ไป หน้าต่อไป grammar เป็น present continuous
ดูข้อที่หนึ่ง
จำโครงสร้างของ
ข้อที่หนึ่งใหญ่จงหาค่า x จากภาพในแต่ละข้อต่อไปนี้ ข้อหนึ่งย่อยนะครับ
ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
อ่ะ
อันนี้คือข้อห้า
ตรงนี้เป็นห้า นะครูอาจจะวาด
ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
ไม่เหมือนในหนังสือนะครับ แต่ดูสัญลักษณ์เอา ถ้ามีสองขีด
Present
เหมือนกันแสดงว่ามันเท่ากัน ถ้ามีหนึ่งขีดเหมือนกันก็แสดงว่ามันเท่ากันกับหนึ่งขีดนะครับ อ่ามีด้านนี้ให้มา ห้าคือด้านตรงข้ามมุมฉากใช่ไหม ถ้าตรงนี้เป็นมุมฉากฝั่งนี้ก็ต้องเป็นมุมฉากนะครับ เพราะอันนี้คือเส้นตั้งฉาก นะครับ มีห้า นะครับ แล้วตรงนี้เป็นอะไรครับ ยาวทั้งหมดเนี่ยแปด
No
ยาวทั้งหมดเนี่ยแปด
ที่กำลัง
แปดหน่วย นะครับ เขาให้หา x ให้หา x คือส่วนสูงของสามเหลี่ยม นะครับ นะฮะ เราก็มาหา เขาให้ด้านนี้มา นักเรียนก็ต้องนี่ยาวแปดใช่ไหม แล้วนี่คิดดูด้านเนี้ยกับด้านเนี้ยมันเท่ากันนะ นี่คิดว่าเป็นสามเหลี่ยมไหนสามเหลี่ยมชนิดไหนครับ
ด้วยประธาน
หน้าจั่ว
บวก
ด้านประกอบมุมยอด
ด้านประกอบ
มีขนาดเท่ากัน มันเป็นสามเหลี่ยมชนิดไหน
ที่เติม
หน้าจั่ว
ing ค่ะ
หน้าจั่วนะครับ นะมันไม่ใช่ด้านเท่า ถ้าด้านเท่าแสดงว่าข้างล่างนี้ต้องเท่าด้วยใช่ไหม อ่ะมันเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว
ฟัง นะคะบทสนทนา
คุณสมบัติของสามเหลี่ยมหน้าจั่วหรือลักษณะของสามเหลี่ยมหน้าจั่วนอกจากจะมีด้านประกอบมุมยอดยาวเท่ากันแล้ว
What
มุมที่ฐานทั้งสองมุมมีขนาดเท่ากันด้วย
มันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม
นะครับ แล้วก็
ของใคร ชื่ออะไร
เส้นที่ลากมาจาก
น่าจะ
จุดยอด
มาดู
มันจะลากลงลงมาแบ่งครึ่งฐานนะครับ
เป็นบทสนทนา
มาแบ่งครึ่งฐานเนี่ยลงมาแบ่งครึ่งฐาน แสดงว่าเขาให้มายาวแปดนะครับแสดงว่าต้องแบ่งครึ่งได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ
สี่ค่ะ
สี่ มาแค่นี้สี่ถูกไหม มาแค่นี้สี่ เราก็ได้แล้วสี่ ตรงนี้เป็นห้าตรงข้ามมุมฉากเป็นห้าทายที่ตรงนี้เท่าไหร่ เส้นตั้งฉากเท่าไหร่ x อ่ะ
สามค่ะ
เออเก่งมากทำไมตอบสามล่ะ เพราะเราผ่ามาแล้วใช่ไหมครับสูตรสำเร็จสามสี่ห้าใช่ไหม
มันเป็นสามสี่ห้าสูตรสำเร็จ ค่ะ
ใช่เปล่าไหนไหมถ้าเรามีความรู้ตรงเนี้ยนะเราจะรู้เลยว่าตรงนี้คือสาม ตรงนี้คือสาม นะครับ เราก็ได้คำตอบแล้วเพราะใครหา x ใช่ไหม ไหนป่ะ x เท่ากับสาม x เท่ากับสาม นะครับ ถ้าเราจะแก้หา x นักเรียนก็ต้องบอก x กำลังสองบวกสี่กำลังสองเท่ากับห้ากำลังสองใช่ไหม
สิ่งที่คุณฟังไป ในในรูปภาพ
แล้วก็แก้หา x กำลังสองแล้วก็หา x
มีประโยคใดบ้างที่บ่งบอกว่าเป็น present continuous
นะครับ อ่าต่อไปมาดูข้อที่สอง ข้อที่สองมันเป็นสามเหลี่ยมอะไรครับเนี่ย
เป็น present continuous ใช่แล้วประโยคอื่นๆอีก
ไอ้โทษทีสี่เหลี่ยมอะไรครับ
ประโยคที่เป็นรูปแบบของ
สี่เหลี่ยม
present continuous
สี่เหลี่ยมข้างนอกสี่เหลี่ยมอะไรเอ่ยข้างนอก
ประกอบไปด้วยทั้งบอกเล่าคำถามแล้วก็ปฏิเสธ
สี่เหลี่ยม จัตุรัส
ดังนั้นเมื่อมีประโยค
จัตุรัส
จัตุรัสหรือผืนผ้า
ปฏิเสธถ้าเขาหาประโยคปฏิเสธ ตัวที่จะเติมเข้ามาก็คือ
ผืนผ้า
not ดังนั้น not จะต้องเติมอยู่ในส่วนไหนของ
ผืนผ้าเนาะ เพราะว่ามันมีด้านตรงข้ามยาวเท่ากันสองคู่นะครับ อันนี้เท่ากันนี้ใช่ไหมแล้วทั้งหมดมันยาวสี่สิบใช่ไหมครับ
หน้า
อ่านี่เท่ากัน
อืม อยู่ด้านหลัง verb to be ดังนั้นใน
ฝั่งนี้เท่ากับฝั่งนี้ทั้งหมดยาวเท่าไหร่สามสิบ
รูปภาพนี้มี ประโยคใดที่บ่งบอกว่าเป็นปฏิเสธ
อ่า ให้หา x ตัวนี้ตัวนี้แบ่งครึ่งใช่ไหมครับกากบาท
My pen isn't working มีไหม คนอื่นล่ะ อันนี้เรียนคนเดียวไง อืม
ให้หา x ตรงนี้
ได้ I'm not feeling well อันนี้ก็เป็นปฏิเสธเหมือนกัน
ตรงนี้เป็นเท่า ไหร่ อ่ะ ไอหา x ตรงนี้ใช่ไหม x ตัวนี้ก็คือด้านอะไรด้านตรงข้ามมุมฉากใช่ไหมครับด้านตรงข้ามมุมฉากมุมนี้
ประโยค และประโยคใดที่ ประโยคที่เป็นรูปแบบคำถามไหม
เรียนสังเกตนะเนี่ยจะมีขีดเดียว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 แสดงว่ามันยาวเท่ากัน
คำถามที่ประโยคคำถาม
นะครับแต่ทั้งหมดมันยาวสามสิบแสดงว่าถ้าเราแบ่งครึ่ง
อาเรียน cooking question
แค่นี้คือสิบ
สิบห้า
ห้าใช่ไหม
ที่เป็นประโยคได้ มีประโยคไหนอีก
ลงมาตรงนี้ก็ สิบห้าใช่ไหมครับ
Why are you playing เห็นไหม Why are you taking me lesson อันนี้ก็เป็น
สิบ ห้าใช่ไหม อ่ะ
เอ่อ question complement เหมือนกัน
นะ ทีนี้มาดู ทั้งหมดยาวสี่สิบมันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านตรงข้ามยาวเท่ากันสี่สิบแบ่งครึ่งก็เป็นยี่สิบกับ
เกือบจะทั้งหมดเลย ใช้รูปแบบ present ประกอบไปด้วยทั้งบอกเล่า
ยี่สิบใช่ไหมครับยี่สิบกับยี่สิบ
นะ ทีนี้คุณดูข้อ
อ่ะเพราะนั้นเราก็จะเห็นว่ามีสิบห้าครับเขาให้หา x ตรงนี้ด้าน
Find in
ด้านตรงข้ามมุมฉากของมุมนี้ก็ต้องด้านประกอบมุมฉาก
complete the
สิบห้ากับยี่สิบ
problem
ในสูตรมีไหมครับสิบห้ากับยี่สิบ
เติม แค่สมบูรณ์แปดข้อไปดูจาก
ที่ให้ไปมีไหม
ไม่มี ไม่มีค่ะ
อ่าไม่มีเราต้องหา พอหาปุ๊บเดี๋ยวเราจดเพิ่มไปเลยนะ
น่าจะเสร็จ
นะครับว่าอันนี้เป็นสูตรสำเร็จหนึ่งตัวนะครับอ่ะทำยังไงก็เป็นสิบห้ากำลังสองใช่ไหมครับ
ไม่มีคำถาม
สิบห้ากำลังสองบวกยี่สิบกำลังสองเท่ากับ x กำลังสอง เท่ากับ x กำลังสอง อ่ะสิบห้ากำลังสองมีค่าเท่าไหร่ครับ
สองร้อยยี่สิบห้าค่ะ
อ่านไปเรื่อยเลยนะ
สองร้อยยี่สิบห้า บวกยี่สิบกำลังสอง
สี่ร้อย
สี่ร้อยรวมเป็น รวมเป็นเท่าไหร่
หกร้อยยี่สิบห้า หกร้อยยี่สิบห้า
หกสองห้าเท่ากับ x กำลังสองนะครับอ่ะ x เดียวเท่ากับเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้าใช่ไหม เพราะฉะนั้น x เดียวเท่ากับยี่สิบห้าเพราะว่าหกสองห้ามันคือยี่สิบห้ากำลังสอง
ห้า ห้า
อ่าเพราะฉะนั้น x ตัวนี้มีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า อ่าเราได้สูตรสำเร็จมาอีกหนึ่งตัวก็คืออะไรครับ มีไหมครับที่ให้ไป
สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า
อ่าสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าจดต่อไว้ด้วยนะครับที่แล้วทั้งหมดกี่ตัวครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าใช่ไหม ตัวนี้เป็นตัวที่สิบ นะครับ สิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าอันนี้จำง่ายไหม จำง่ายไหมยี่สิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าเนี่ย นะให้ตัวอื่นมาให้ตัวอื่นมาแค่อะไรครับให้เราคิดต่อเท่านั้นเองนะครับ อ่าต่อไปข้อที่สามครับ
เขียนรูปแบบเต็มก็ได้เพราะเดี๋ยวในตารางเธอจะต้องมาเติมรูปแบบ
ข้อที่สาม วันนี้บลิงไม่เห็นมาเลยบลิงอ่ะ
ย่อ
ปิ๊งไปงานศพค่ะ
บลิงไปงานศพ
เขียนตารางไหม เดี๋ยวตารางอ่ะเขาจะให้คุณเติมเป็นรูปแบบย่อได้
ข้อที่สาม แปด ตรงนี้ถึงนี่เก้า ตรงนี้สิบ ให้หาตรงนี้ x ตรงนี้ อ่ะ แปดอะไรครับเนี่ย มีในสูตรไหมแปดอะไรแปดอะไรกับแล้วมีสิบด้วย
แปดหกสิบ
อ่า
แปดสิบ
ตรงนี้หกใช่ไหมเนี่ยตรงนี้หกถูกไหมเนี่ยตรงนี้หกใช่ป่ะ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
หกแปดสิบหรือแปดหกสิบก็ได้นะครับ นะเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ตรงนี้ปุ๊บหก เขาให้หา ด้านตรงข้ามของมุมนี้แสดงว่า เธอต้องเอาด้านนี้มารวมกันใช่ไหมครับ
บวกเก้า
หกกับเก้ารวมเป็น สิบห้า
สิบ
ใช่ไหม รวมกันเป็นสิบห้า เพราะฉะนั้นก็จะได้แปดสิบห้าและตรงข้ามคืออะไรมีในสูตรไหมครับ
มี มี
มานี่มีน้ำ
อ๋อแปดสิบห้าสิบเจ็ด
อ่าเพราะฉะนั้น x ตัวนี้มีค่าเท่ากับสิบเจ็ด
เออ
อันนี้ถ้าเป็นข้อสอบที่เขาให้มีให้เป็นตัวเลือกนะกขคงหรือหนึ่งสองสามสี่นะแต่ถ้าแสดงแสดงวิธีทำนั่นเลยต้องใช้สูตรอะไรครับ
อืม
ทฤษฎีบทพีทาโกรัสหรือบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัส ในการพิสูจน์ให้เขาเห็น นะครับว่าคำตอบที่ได้มาที่ได้มาถูกต้องนะครับ อ้าวมาดูอีกข้อหนึ่ง มาดูอีกข้อหนึ่ง สาม
เสร็จยังแปดข้อเอง
จากนี่ถึงนี่สี่
คนละข้อนะ
x
มานี่ข้อหนึ่งต่อ อ่านแล้วก็โยงเลย
สิบหก สิบสาม
ข้อที่สองติว
อ่ะ โยงครับ เราจะหา x ตัวนี้ได้เราต้องหาตัวนี้ได้ใช่ไหมครับ
You are interrupting me ข้อที่สาม
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะอ้าวก่อนที่จะหาตรงนี้ได้เราก็ต้องหาตรงนี้ให้ได้ก่อนถูกไหม โยงเพราะนั้นสามสี่อะไรตรงนี้อะไรครับ
ห้า
ห้าอ่าเก่งมากห้า สามสี่ห้าเราได้ห้าสิบสามแล้วมีในสูตรไหมครับ อันนี้เป็นด้านตรงข้ามใช่ไหม
สอง
อันนี้เป็นมุมฉาก
สิบสองค่ะ
คุณดูที่เทค
ห้า
มันต้องเป็นรูปแบบ
สิบสองสิบสามใช่ไหมแสดงว่าตรงนี้เป็นสิบสองใช่ไหม ใช่ป่ะ สิบสองพอได้สิบสองปุ๊บตรงนี้เป็นมุมฉากครับอาจจะก็บอกตรงนี้เป็นมุมฉากด้วย เพราะฉะนั้นเขาให้หาด้านตรงข้ามมุมฉาก ก็คือ x นะส่วนแค่ตรงสามเหลี่ยมรูปใหญ่นี่นะครับสิบสอง สิบหกตรงนี้เป็นอะไรมีในสูตรไหมครับ มีไหม
ไม่มี
ไม่มีเราต้องหาเดี๋ยวเราเขียนเพิ่มไปเป็นสูตรที่สิบเอ็ดถูกไหมครับ อ่ะสิบสองกำลังสองบวกสิบหกกำลังสองเท่ากับ
ข้อที่สอง
x กำลัง สอง
My pen isn't working and I'm not feeling well.
สิบ สองกำลังสองมีค่าเท่ากับ
ดังนั้นข้อสี่ก็ต้องเป็น
หนึ่งร้อยสี่สิบสี่
ร้อยสี่สิบสี่ สิบหกกำลังหกมีค่าสิบหกกำลังสองมีค่าเท่ากับ
I'm not feeling well.
สอง ร้อยห้าสิบหก
สองร้อยห้าสิบหก
ข้อที่ห้าเนส
เท่ากับ
เท่ากับ x กำลังสองรวมกันเป็น
สี่ร้อย
สี่ร้อยพอดี สี่ร้อยพอดี x กำลังสองเท่ากับสี่ร้อย x เดียวเท่ากับเท่าไหร่ตอบ
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบเก่งมากเพราะนั้น x ตัวนี้เท่ากับยี่สิบ อ้าวเขียนไปในสูตร
สองสิบสองสิบหกยี่สิบ
สิบสองสิบหกยี่สิบ สิบสองสิบหกยี่สิบนะครับ อ้าวเห็นไหมถ้าเรารู้สูตร นะเรารู้สูตร นะมันก็หาคำตอบได้เร็วขึ้นใช่ไหม
ตอน
นะ
เป็น
มันจะหาคำตอบได้เร็วขึ้นเพราะฉะนั้นครูถึงบอกว่าให้เรียนมันเหมือนสูตรคูณนะบางทีเราอาจจะต้องท่องจำไป นะครับหรือถ้าท่องจำไม่ได้เราก็ต้องหา
หกเลย
ความสัมพันธ์ของตัวเลขอ่ะ
ดูอะไรดูอ่าน
เราสร้าง สร้างเทคนิคของเราขึ้นมานะครับเทคนิควิธีการจำจะทำยังไง
เป็น
นะครับอย่างเช่นเมื่อกี้มีอะไรนะสิบห้า
ใหญ่
ยี่สิบยี่สิบห้าใช่ไหมอย่างเงี้ยมันเพิ่มทีละห้าใช่ไหม
อ่ะข้อหก
เออ
นิว
นะครับสามสี่ห้าเนี่ยโอเคเราจำได้แล้วสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้า
ข้อหก
เพราะนั้นตัวอื่นนะตัวไหนตัวไหนที่มันจำยากเราต้องหาเทคนิคให้มันเทคนิควิธีการให้ให้ให้กับตัวเรานี่แหละให้ตัวเราในการที่จะจำได้แม่นๆขึ้นนะครับ
ข้อหกค่ะอ่านข้อหกค่ะ
อ้าวทีนี้
My pen อะไรอ่ะ
นักเรียน นักเรียนจะไปดูใบงานครูจำไม่ได้ว่าน่าจะเป็นใบงานที่สี่จุดหนึ่ง
เปิดไมค์อ่ะ
หรือเปล่าแบบหัดท้ายบท
เปิดแล้วครูเปิดไมค์ยังอ่ะ
นะครับมันจะเขียนว่าแบบหัดท้ายบทอ่ะ สี่จุดหนึ่ง หรือยังไงนี่แหละ นะครับนักเรียนลองไปดูอีกทีนะใน Google Classroom นะครับ นะว่า นะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นสี่ข้อนี้หรือเปล่านะครับสี่ข้อที่ครูให้ทำเนี่ย นะครับก็ให้นักเรียนทำมาด้วยนะครับเป็นการฝึกตัวเองเนาะถึงแม้ว่ามันจะไม่มีผลกับคะแนน เดี๋ยวจะบอกว่าครูให้ทำใบงานมีคะแนนไหม
ข้อหกตอบอะไรคะ
จริงๆอ่ะมันมันไม่มีคะแนนมันไม่มีคะแนนที่ครูจะให้หรอกแต่มันเป็นคะแนนให้ตัวเอง
My
นะว่าเราเราเรียนก่อนเรารู้ก่อนเราสามารถที่จะหาคำตอบได้เวลาเปิดเทอมมาปุ๊บเราก็ทำไมครับ เออไม่ต้องเครียดใช่ไหมเพราะเรารู้เรื่องก่อนว่าเราจะต้องเรียนอะไรไหมเราเรียนมาแล้วบางส่วนถูกไหมครับโดยเฉพาะทฤษฎีบทพีทาโกรัสเป็นเรื่องใหม่ นะครับเป็นเรื่องใหม่ที่ นักเรียนม สอง ปีนี้ต้องเรียน
ฟังอีกรอบนึงนะคะ
ปกติทฤษฎีบทพีทาโกรัสนี่ไปเรียนม สาม หลักสูตรเก่านะครับถ้าครูจำไม่ผิดนะครับแล้วพอก็เปลี่ยนปรับปรุงหลักสูตรใหม่ก็ต้องมาเรียนในม สอง นะครับ นะเพราะนั้นเนื้อหามันก็จะจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ นะ นะม สาม ก็อาจจะเอาเนื้อหาบางส่วนของม สี่ บางบางตัวของหลักสูตรเก่ามาเรียนในม ม สาม หลักสูตรใหม่อะไรอย่างเงี้ย นะครับม หนึ่ง ก็เช่นกันม หนึ่ง ก็เอาเนื้อหาของม สอง มาเรียนในหลักสูตรใหม่เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้น การศึกษาไทยมันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับนะเด็กไทยต้องเก่งขึ้นเรื่อยๆตามด้วยนะเพราะฉะนั้น ก็ จะเก่งได้ก็ต้อง ค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม นะครับ นะในมือถือในอะไรครับในอะไรนะ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กต่างๆมันมีให้ให้เราศึกษาหาความรู้ใช่ไหม นะครับแต่นักเรียนก็ต้องศึกษาความรู้จากแหล่งที่เชื่อเชื่อถือได้นะครับที่เชื่อถือได้อย่าไปเอาแหล่งที่มันเชื่อถือไม่ได้บางทีก็เราก็ต้อง ดูด้วยว่า มันจริงหรือไม่จริงนะครับ นะ
เป็นการบ้าน
อ่าเพราะฉะนั้นนะในวันนี้เนาะก็ไปดูใบงานที่ สี่จุดหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็นแบบหัดท้ายบท
เลยค่ะ
นะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของรูปนี่แหละ นะรูปภาพอ่ะรูปภาพที่ครูวาดบนกระดานเนี่ย นะครับ แล้วก็ สี่จุดสอง มันน่าจะเป็นโจทย์ปัญหาหรือยังไงเนี่ยนะดูไปดูอีกทีนะครับ สี่ สี่จุดหนึ่ง หรือยังไงนะครับ นะเพราะนั้นวันนี้นะครับนะเราได้ มาทบทวนใช่ไหมครับทฤษฎีบทพีทาโกรัสแล้วก็บทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัส นะครับแล้วก็ นะก็ ครูถามเนี่ยก็ตอบได้แสดงว่านักเรียนก็ได้ไปศึกษามานะครับเกี่ยวกับสูตรที่ครูให้ไป นะเก้าสูตรใช่ไหมครับแล้ววันนี้ได้เพิ่มอีกสองใช่ไหมครับเป็นสูตรสำเร็จของ
ค่ะ
อ่าทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับก็
แล้วก็
นักเรียนก็พยายามท่องท่องไว้นะหาเทคนิคในการท่องในจะจำง่ายขึ้นนะครับนะครับอ่ะ สำหรับวันนี้คงไว้เท่านี้เนาะ นะครับไว้เท่านี้นะไปทบทวนแล้วก็ดูใบงานนะครับโอเคครับวันนี้บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ